วันที่หกเดือนหกพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกปีหกหก คือเป็น เป็นฤกษ์ที่ หาได้ยากนะคะเป็นฤกษ์ที่หาได้ยากและเวลาในการจุดเทียนคือเวลาเที่ยงคืนเริ่มจุดเทียนของเที่ยงคืนวันที่ห้านะครับจุดเสร็จก็คือตีหนึ่งครึ่งก็แปลว่ากลายเป็นวันที่หกนะครับมันจะตกกับเลขห้าหก มันจะตกกับเลขห้าหกอ่ะเดี๋ยว อธิบาย มันจะตกกับเลขห้าหก นี่ มันจะตกกับเลขห้าหก เลขห้าหกเนี่ย เลขห้าหกเนี่ยคือเลขเงินพอเป็นเลขหกแล้วมันยิ่งเสริมพลังเรื่องเงินนะครับในการจุดเทียนเรื่องการเงินการงานเรื่องโภคทรัพย์เรื่องสมบัตินะครับ ตรงกับวันเกิดผมเลยนั่นเห็นบ่ อ่ะตัวเลขที่ให้ไปก่อนแล้วมีตัวเลขอะไรบ้างตัวเลขแรกนะครับ ให้ไปก่อนแล้วมีสามตัวเลข เดี๋ยวเขียนให้ทีละตัว ตัวที่หนึ่งก็คืองวดนี้ผมจะไลฟ์สดวันที่สามสิบ สามสิบนะครับ ตัวที่หนึ่งตัวนี้หาซื้อได้หรือยัง พี่น้อง ตัวนี้หาซื้อได้หรือยังอาจารย์ดูมีน้ำมีนวลขึ้น ขอบคุณมากๆเลยค่ะเป็นคำชมเดี๋ยวนี้เพราะว่าผมบ่ค่อย ผมอะ น้ำหนักเท่าเดิมผมแค่ตัดผมเฉยๆผมชั่งเมื่อไหร่อะน้ำหนักผมก็ห้าสิบหก ห้าสิบหก ห้าสิบหก นะครับ ตัวนี้หาซื้อหรือยัง หาซื้อได้ลอตเตอรี่หรือยัง ยังไม่ได้ซื้อ ระวังหาซื้อไม่ได้นะครับ หาซื้อได้หรือยัง หก เจ็ด ได้แล้วหนึ่งใบ ได้แล้วสิบใบไม่ใช่จริยาใจคุ้มใจคุ้ม ใจคุ้มเก่า ตัวนี้นะ งวดนี้จะมาวันนี้จะมาอีกตัวหนึ่งปล่อยเทียละโต เพื่อความบันเทิง ปล่อยเทียละโต ไม่ไงนาลี่หก หกสิบเจ็ดอายุด้วยใช่ไหมอืม เอา อายุหกสิบเจ็ดแล้วบ่ยาย หน้าเจ้าคือยังแบบยังสาวอยู่ เว้ย เนี่ยทุกวันนี้คนเราดูที่หน้าตาไม่ได้นะ อายุมันไปไกลกว่าหน้านะทุกวันเนี้ย ทุกคน อายุไปไกลกว่าหน้าตาก็คือหน้าเด็ก ส่วนใหญ่คนหน้าเด็ก อันนี้เป็นตัวแรก หก เจ็ด หก เจ็ด หกเจ็ด คนที่อายุหกสิบเจ็ดปีเนี่ย เกิดปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ไหมครับ แม่นบ่ เกิดปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แมนบ่แมน ขอรหัสเข้ากลุ่มเรื่องเล่า ถ้าเกิดว่าบูชาอะไรแล้ว หรือว่าซื้อธูป หรือว่าซื้อธูปซื้อเทียนอะไรอย่างเงี้ย ขอรหัสกับแอดมินในไลน์เลยนะครับ แมนนั่น เกิดปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า <coughs> จะอายุเท่านี้ จะอายุเท่านี้ แล้วอันนี้เป็นตัวเลขตัวแรก ตัวเลขว่าสั้น เป็นเลขตัวแรกที่ผมให้ ตัวที่สอง ตัวที่สองนะครับ ที่ผมให้ไป ก็คือ บ่มีคนอายุเท่านี้ดอก เบิ่งไลฟ์สดผม ผมเบื่อเลย บ่มีคนอายุเท่านี้ดอก คันมีก็สิเป็นลูก เป็นหลานไปซั่น แม่นอยู่บ่ลูก ส่วนใหญ่สิเป็นหลานข้อยว่า ส่วนใหญ่สิเป็นอายุหลาน <laughs> รอครีมกับกันแดด กันแดดเนี่ย เป็นสูตรกันแดดที่ใช้แล้วให้เหมาะกับผิวหน้านะครับ เออ ไม่ใช่ใช้แล้วให้เหมาะกับผิวหน้า ใช้แล้วให้มันใช้ได้ดี ให้มันจูนเข้ากันกับ กับครีมนะครับ อันนี้เป็นตัวที่สอง ให้ไปทั้งหมดแล้วสามตัว อันนี้เป็นตัวที่สองนะครับ อันนี้เป็นตัวที่สอง หนึ่งหก เป็นอายุของหลานใช่หรือไม่ ของหลานหรือของลูก พี่น้องเว้ามา ซุมเจ้าเว้ามาเลย เป็นอายุของลูกหรือว่าของหลาน <laughs> ใบนี้ได้ยังครับ ของหลานนั่น เห็นบ่ ใช่ค่ะหลาน <laughs> ลูกอายุสิบเก้า อายุเกิน อายุหลานจ้า นั่น เห็นบ่ ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่เป็นอายุของหลาน ส่วนใหญ่เป็นอายุของหลาน อันนี้เป็นตัวที่สองนะครับ ผมให้ไปแล้วทั้งหมดสามตัว เผื่อคนแบบเพิ่งมาดูไลฟ์สดครั้งแรกนะครับ อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งก็คือ อันนี้สิมีคนอายุส่ำนี้บ่น้อ สิมีคนอายุส่ำนี้บ่น้อพี่น้อง อันนี้เป็นตัวที่สามนะครับสำหรับใครที่มาดูย้อนหลังแล้วจะจุดเทียนนะครับ จุดเทียนมหาลาภนะครับ เทียนมหาลาภเนี่ยไม่เหมาะกับคนที่ต้องการเรื่องสุขภาพ ไม่เหมาะกับคนที่ต้องการเรื่องสุขภาพ เหมาะกับคนต้องการเรื่องเกี่ยวกับเงินอย่างเดียวนะครับ ด้วยฤกษ์นะครับ ด้วยฤกษ์เป็นฤกษ์เกี่ยวกับโภคทรัพย์ อายุยังบ่ฮอดเก้าสิบเจ็ดว่าซั่น เก้าเจ็ดอันทุกงวดว่าซั่นสำหรับใครที่ต้องการเสริมดวงเรื่องการเงินให้พิมพ์รหัส หกหกหก พิมพ์เลขหกสามตัวคนที่ดูย้อนหลังก็เช่นกันนะครับ ดูย้อนหลังก็เหมือนกัน ดูย้อนหลังก็พิมพ์ได้นะครับ ดูย้อนหลังก็พิมพ์ได้ มีบอไผอายุเก้าสิบเจ็ดปีเบิ่งไลฟ์สดผม พี่น้องไผอายุเก้าสิบเจ็ดปีเบิ่งไลฟ์สดผมอยู่ตอนนี้ เราจะจุดเทียนปู่ดำนะครับ เราจะจุดเทียนปู่ดำ ใครที่ต้องการจุดเทียนนะครับ ไม่ได้ไม่มีไลน์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ สามารถแจ้งทางนี้ได้นะครับ ก็คือหลังจากโอนเงินแล้วเนี่ย ระบบหลังจากพิมพ์รหัส หกหกหก แล้วเนี่ย ระบบผมจะดูด แล้วทักไปบอกว่ามียอดเท่าไหร่ ยอดเท่าไหร่นะครับ เสร็จปุ๊บ พี่น้องครับ หน้าที่ของเจ้าคือแจ้งชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดมาในแชทเลยนะครับ แจ้งมาในแชทเลย ใครที่ต้องการจุดเทียนเสริมดวงให้พิมพ์มาเลยนะครับ พิมพ์รหัส หกหกหก นะครับ พิมพ์รหัส หกหกหก และเลขอีกตัวหนึ่ง ตัวที่สี่ ซึ่งยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน ซึ่งยังไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน ใครต้องการเดี๋ยวขออนุญาตก่อนพี่น้อง เดี๋ยวให้แล้วแล้วคนกสิหนี ขออนุญาตเว่าหลายๆก่อน หัวแต่สามทุ่มหนึ่งโอ้ย นอนไว้หลายยาย ยินบอกครับ อาจารย์ ตัวจริงทำไมอาจารย์เหมือนดาราเลยบะสัน ดาราก็มีหลายแบบ ไอ้มัมแล้วก็ดารา มัมจกหมกกับดารา พิมพ์รหัสหกหกหกนะครับ ใครต้องการจุดเทียนเปิดดวงพิมพ์รหัสหกหกหก ใครที่เสียงเบา ใครที่เสียงเบา ให้กดแชร์ก่อน ผมพูดสุดเสียงละ ใครที่เสียงเบาให้กดแชร์ก่อน แล้วก็ออกไปจากไลฟ์สดนี้ แล้วก็กดเข้ามาใหม่ ดังแน่นอน เนี่ย หกหกหก เดี๋ยวผมจะทำลิงก์ให้ อ่ะ ก่อนคนหนีปะ ก่อนคนหนีปะ อย่าลืมโอนด้วยนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ มักบอพี่น้องตัวนี้ มักบอ เลขวันเกิดข่อยไม่ไงจ๋า เลขทะเบียนรถมาสั่น ชอบไหม ชอบไหม ทุกคนชอบไหม เลขนี้เนี่ย งวดนี้ผมไปพัวพันกับเลขนี้มาก ไปใส่มาใส่ก็เห็นแต่เลขนี้ ไปไหนมาไหนขับรถไปไหน เจอแต่เลขนี้ มันคือผลึกแพร่แบบผมว่า ทำไมมันเจอบ่อยจังเลยทำไมมันแบบทำให้เราเห็นเลขนี้บ่อยจังเลยผมก็เลยว่า ไม่ได้แหละ งวดนี้ต้องมาเลขนี้ พศเกิดพอดีเลยค่ะว่าสั่นอาจารย์สจมัก เลขผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ หรอ อายุเล่าบอก หวยสัญจรสัญจรไป ไปสารคามปะใช่ไหม
อืมสารคาม
หวยสัญจรไปสารคามปะ
อืม
อืม
หาซื้อยากเลย
หาซื้อยาก
เจ็ดเก้าเลยจ้า
ผมผมยังได้แค่ผมยังได้แค่ลอตเตอรี่แค่ สามใบหรือสี่ใบ ลอตเตอรี่ได้กี่ใบ
สี่เอ่อ สิบกว่าใบอยู่
ฮะ
สิบกว่าใบอยู่นะ
สิบอยู่เหรอ ได้ลอตเตอรี่สิบกว่าใบเลขเนี่ย ได้ลอตเตอรี่สิบกว่าใบพี่น้อง